คุณคิดสักนิดหนึ่งนะจะได้ไหม ได้ใช้ชีวิตร่วมกันสักที
หอมฉุยเลยคุณ
เฮ้ยนี่คุณจะทำอะไรฉันอะ
นี่ ใจเย็นๆผมไม่ทำอะไร แค่จะปลุกให้คุณไปนอนบนเตียงดีๆ หรือไม่งั้นคุณก็ รอให้ผมกินบะหมี่เสร็จก่อนแล้วก็มัดผมไว้ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรอะ คุณกินบะหมี่เหอะ
แล้วคุณไม่กินกับผมเหรอ
โอ้ยกินบะหมี่ทุกมื้อจนหน้าฉันจะเป็นบะหมี่อยู่แล้ว
งั้นวันหลังผมจะหาอะไรอร่อยๆให้คุณกินแล้วกันนะ
ขอบคุณนะ แต่ไม่ต้องหรอก เพราะว่าพรุ่งนี้พอคุณพาฉันไปที่บ้านร้างเนี่ย ฉันก็จะไปจากคุณแล้ว
นั่นสินะ ผมก็ลืมไป กิน ไม่เอาจริงๆเหรอ
มากินเป็นเพื่อนก็ได้
ผีหรือเปล่าวะเนี่ย นึกว่าจะเป็นนางผีเฮียนตามมาหลอกหลอนเราอีกวะ หลวงพ่อคุ้มครองลูกช้างด้วย
สารมัวทำอะไรอยู่เปิดประตูสาร
อ้าว พี่ดานี่หว่า
สาร เปิดประตูสาร
พี่ดาเข้ามาก่อนเร็ว
มัวทำอะไรช้าจัง
ไม่มีอะไรพี่คือว่า ผมเพิ่งตื่นนะพี่
เพิ่งตื่นทำไมหน้าซีดๆแล้วก็เหงื่อแตกพลั่กๆอย่างกับถูกผีหลอกอย่างนั้นน่ะ
จะบ้าพี่ดา ผีไหนจะมาหลอกผมเล่า
ใครจะไปรู้ล่ะนี่ พี่ทำกับข้าวมาให้เต็มเลย
ขอบคุณนะพี่ กำลังหิวอยู่พอดีเลยอะ
ถ้าหิวนะต้องกินเยอะๆหน่อย
พี่ดา เลือด เลือด เลือด
เลือดอะไร นี่มันผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็ต้มยำกุ้งที่นายชอบไง นี่ไง พี่ว่าช่วงหลังนี้สันดูแปลกๆไปนะ ไม่สบายหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าพี่ ผมไม่ได้เป็นไรพี่
พี่ว่าถ้าไม่สบายใจนะก็เข้าวัดทำบุญบ้างเดี๋ยวพี่พาไป
ขอบคุณนะพี่ พี่ดา เดี๋ยวผมขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
แค่คุยโทรศัพท์อะทำไมต้องไปคุยที่อื่นด้วย
แป๊บเดียวนะพี่เดี๋ยวมา ว่าไงวะ
เสียให้นายมาหาที่บ้านด่วน
มีเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เมื่อคืนนี่ พวกเราเจอดีกันหลายคนเลย
เจอดี หมายความว่าไงว่าเจอดีอ่ะ
ก็เจอผีกันทั่วหน้าไงวะ
ผีเหรอ
ได้แล้วจ้า
น้ำเปล่า3 ขวดด้วยครับ
ได้ค่ะแป๊บนึงนะ
เอาสี่ใส่มา อันนี้ก็ได้
จ้า จ้า นี่เมื่อคืนอะน้องแอฟอะเสียวเสียวว่ะ
เสียวที่พี่โทกับผีเฮียตะลุงตุ่งแฉกันใช่ไหม
เปล่าแต่น้องแอฟเสียว น้องแอฟกลัวผีมันจะมาบีบคอ ถ้าเกิดมันรู้ว่าเจสอิงอะไปแอบรักพี่ทศอยู่อะ
โอ๊ย
บ้า แอบรักแอบรักอะไรไม่เกี่ยวโอ๊ย ฉันเป็นคนไม่ชอบเป็นมือที่สองมือที่สามของใคร และพวกยิ่งมือที่สามของผีเนี่ย ไม่เอาดีกว่าจ้ะ
หมั่นไส้อาซะเองไหนบอกว่ารักอาทกนักรักอาทกหนาไงฮะ
ไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยนะมันเปลี่ยนใจกันได้ วันนี้รักพรุ่งนี้เลิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสาวทรงเสน่ห์อย่างฉันเนี่ยจะมาเอาอะไรกับฉันนักหนาจะมาเอาอะไรมันไม่ได้นั่น
โอ้โห ที่อย่างนี้ถ้าเป็นแผ่นก็ดีในเมื่อเจ๊ไม่เอาฉันจะเอาเองฉันจะเป็นคนแย่งพี่ทศออกจากผีเฮี้ยนให้ได้คอยดู กินลัก แหมจะพูดอะไรอ่ะนึกถึงจิตใจของเป็นแม่มั่งนี่มานะเลี้ยงลือมานะจนโตนะลือยังไม่ได้ทกแทงมุงคุงม้าเลยแล้วเรื่องอะไรลือจะหาเรื่องนะไปให้ผีมาหักคอไปแย่งผัวผีมังอ่ะฮะใช้ไล่ไหมไม่ไล่เรามาไม่ยอม ไปเลยไปเลี้ยงถ้าไม่กินข้าวก็ไปเลี้ยงไป
โอ๊ยหม่าม้าจะเรียนอะไรกันนะกันหนาตายไปก็ลืมหมดแหละ
อ๋อเหรอทางนั้นนะเอาซ่อมนะจิ้มไปเลยเดี๋ยวจิ้มเลยจะไปไหมไปไหม
ไปละแหมใครจะกินอาหารเช้าเป็นส้มเราหม่าม้าดิ
โอ้ยลูกของนี่มันไปจริงหรือเปล่าวะน่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อน ตั้งแต่เช้าเนี่ยพวกลือเห็นอาทศอีลงมาจากห้องยัง เหรอไอ้จ๋ามันถ้าอย่างนั้นนะป่างนี้นะที่เรียกว่าอผีนะมันคงดูบเรื่องสูบเรื่องอทกนะสูบสูบสูบจงหมกตัวแล้วป่างเนี้ยที่เรียกมั้งเนี่ย
ไม่หรอกเจ๊ อุ๊ยนั่นไงพี่โตเดินมานู่นแล้วว่ะ
นี่คุณ กลับเข้าห้องเดี๋ยวนี้เลยไปเร็ว ไปก่อนเถอะนะไปเร็ว เร็ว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 
อะไรของคุณอะไร
เราไปกันตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ สมาคมคนชอบเมาระดับประเทศเขารวมตัวกันแล้ว
ทำไมรวมตัวแต่เช้าอ่ะ
ไม่อย่างนั้นจะได้ชื่อว่าเป็นสมาคมคนชอบเมาระดับประเทศเหรอคุณ ไปไม่ได้หรอก คุณต้องอยู่ในห้องนี้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราหาโอกาสใหม่แล้วกันนะ
งั้นเราไปกันตอนกลางคืนก็ได้
ตอนกลางคืน
ใช่ไปคืนนี้ไปตอนดึกๆพวกสมาคมคนชอบเมาเนี่ยเขาคงไปหลับไปนอนกันบ้างแล้วล่ะ
<laughs> กลางคืน สมาคมคนชอบเมาเขาหลับกันแต่ว่าผีไม่ได้หลับนี่คุณ ไม่เอาอะผมไม่พาคุณไปตอนกลางคืนหรอก
ทำไม
ไม่
ทำไมล่ะ
คุณทำใจไว้ดีๆแล้วกันนะ ถ้าอยากจะฟัง คือว่า คือ มันไม่ใช่แค่ล็อกเก็ต แต่ว่า ผมเจอผีที่ หน้าเหมือนคุณเปียบเลยที่บ้านร้างนั่นน่ะ
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าผีไม่มีในโลก
ก็เมียผมเขารออยู่บนห้อง
ได้ใช้ชีวิตร่วมกันสักที อยากได้คุณเป็นเจ้าสาวแล้วผม